สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
เล่นกับน้องดูจับเล็บไปด้วย ดูน้องสิ น้องกอดกัน น้องกอดกัน
อย่า
ฮ่า ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ น่ารักจังชอบตัวนี้ แต่ไม่น้อง
เราเก็บตัวนี้ไว้
แต่มันตัวนี้มันเล็บยาว
เล็บยาวทุกตัวเลยแต่ยังตัดไม่ได้ยังเด็กอยู่
ใช่น้องเป็นเบบี อะไรจับเล็บน้อง
มักซิมทำอะไร
เล่นเกมอยู่
นอนไหนวันเนี้ย
Nani
นอนนี่นอนไหนที่นี่ที่ไหน
มืดนะ
Op matras.
นอนกับซิสเหรอ
Ja.
ใส่เสื้อผ้าซิสได้ละ
Ganz lang en groot.
โตละ <laughs> เล่นเกมซิสอีก
มันใหญ่เกินอ่ะ แต่ของมันแต่มันศีรษะ
แล้วยาดาทำอะไรคะ
เล่นกับน้องโดยจับเล็บด้วย เป็นชุดนอนแล้ว
อันนี้ก็ครบ1 อาทิตย์แล้ว
แต่ดู ขาน้องสิ ขาน้องก็กอด
ตัวนี้หลงสีมาได้ยังไงไม่รู้เนี่ย แม่เขาตัวสีขาวพ่อเขาตัวขาวเทา แต่มาเป็นสีน้ำตาลได้ยังไงไม่แน่ใจ
ไม่รู้ทำไมมันเป็นแบบนี้เมื่อกี้มันเป็นสีน้ำตาลเมื่อกี้มันเป็นสีน้ำตาลนะ
แต่สองตัวนี้นี่ได้พ่อเขาอยู่ โอ้โหบิดบิดบิด
ปิดมามา ปิดอันนี้หนาวน้องหนาว น้องหนาวแล้ว
แป๊บนึงลูก สองตัวนี้เหมือนกันเหมือนฝาแฝดเลย
กอดตัว ดูสิน้องกอด มามา ดูตัวนี้สิน้องกอด
หลับแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอากลับไปคืนแม่แล้วนะ
น้อง เพราะว่า
กลับไปคืนโซดาแล้วโซดาหาแล้วนะ
ขุดหาอยู่
โซดาหาลูกแล้วนะ
ขุดหาให้ยังไง
เดี๋ยว คุณแม่เขาจะเครียด นู่นเขาหาลูกแล้วนะ
คุณแม่จ๋า รอแป๊บนึงได้ไหมฮะ
ไปเดี๋ยวเอาไปคืนกัน
แค่เราคอยเพราะว่าเดี๋ยวน้องซูจะเปิดไม่ได้
ไหนล่ะ
สู้นะแม่จ๋าออกมาก่อนได้ไหม โอ๊ย
ไปอย่าดาออกมาก่อน
ไม่เป็นไร
อย่าดาออกมาก่อนค่ะลูก แล้วหน้าไปโดนอะไรมาน่ะ เขียนหน้าทำไมน่ะ
Ik weet niet wie dat gedaan heeft. Ik heb niet goed gezien wie dat was.
ไปเอาลูกไปคืนแม่เขาก่อน
คุณแม่จ๋าเข้าไปในกรงเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ ครีม
Ik wil zien hoe
อย่ากัดลูกนะ
dat gaat lijken als ik groot zijn.
โอ้ย บิดขี้เกียจ กล้องไม่ค่อยโฟกัส
อะไรก่อน นั่นดีจัง
คุณแม่เข้ากรง
พักเส้นตลกอะ มา
ปึ๊บ อย่า
มาพักเส้นเป็นผู้หญิง พักเส้นเป็นผู้หญิง
Oh, het is wakker. Hij is wakker.
พักเส้นไปนู่นไปใส่ไม่เป็น เป็นไฟนี้เป็นไฟสองอันเลย จะได้เล่นได้ เล่นเล่นเล่น
โตเป็นหนุ่มแล้วใส่เสื้อผ้าซิชได้ละ <laughs>
Ja, pas op.
จะปั่นได้ยังไงตรงนั้นปั่นไม่ได้หรอกปั่นตรงนี้อันนี้แหละ ปั่นตรงนี้
Ik moet naar het toilet.
อ้าวเจ็บ
นี้น้องมานอนด้วยนะคะ
เอ๊ะ ไปอย่างนี้นะ จะไปใส่ในเต็นท์ เขาไม่ได้สิ ไปใส่ในเต็นท์ในนี้นะ
ที่เล่นเยอะแยะ
เสื้อผ้าอะไรเนี่ยเจ๊กะ
เอาไปใส่ตะกร้าสิคะลูก ถอดก็ไปใส่ไว้ในนั้น ตะกร้าในห้องน้ำ
Zus, is de camera aan? Oh my god.
ไปเล่นฝั่งนู้นกันน้องไป ดูเขาเล่นกันนะคะ สองน้าหลาน เล่นแบบรุนแรงรุนแรง แล้วพอน้องทำนะ เขาก็โวยวาย เขาก็งอนน้อง <laughs> พอน้องเล่นแรง เดี๋ยวก็พังอ่ะ ทำดีๆ ดูดู นี่คือหลักฐานนะคะ หลักฐานนะว่าใครเริ่มเล่นแรงก่อน Stop
เอาอยากทำ
ยายดาเอาจักรยานไปเก็บได้ไหม เดี๋ยวก็ล้มใส่แล้วก็เจ็บอีกอะ
มักซิม เพื่อนบ้านเนี่ยเราอันนี้เราเป็นมาม่า
อือฮึ
มักซิม
ว่าไงเธอ
แอบดูแบบไกล
อันนี้มิกกี้เมาส์ห้องครัวใหม่
ๆอือฮึ เล่นเลย
ตอนนี้เวลาอีก1 ชั่วโมง ทำไมมีแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ด้วยเนี่ย เสร็จแล้ว อยู่ไหนเนี่ยจาอยู่ไหนเนี่ย
Penjara dulu rakyat.
จาอยู่ไหน จาอยู่ไหนมานี่อยู่นี่
ของพังก็เพราะอย่างนี้แหละ
มาม่าจาอยู่ไหน
ฮะ
จาอยู่ไหน
หมาม่าโยนเก็บใส่กล่องไว้หมดละ ไม่ยอมเก็บ
เก็บบ้านชายเลยนะ Thank you for it.
ว้าว
No, no, no. หมดแล้ว
ไม่ใช่แม่ตอนนี้
เวลาว่าจะเก็บอะไร
เอ้ ย ทำไมมาซิมอดกับไข่เนี่ย
นี่คือหลักฐานในการเล่นของเด็กๆนะ
ใคร
ความดื้อ
ไปดูเบบี้ ไปดูเบบี้
ปั่นผ้าหรือยัง ปั่นผ้าหรือยัง เครื่องซักผ้า ปั่นหรือยัง ไหนทำยังไง ทำดีๆพัง
ค่ะฉันอยู่ไหนนะ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ะ นี่ ตุ๊กตาสีขาวนี่
แต่มันใส่ ไม่ได้อะ
ใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้หรอก
ไหน
ก็ปั่นอย่างนั้นแหละไม่ต้องเอาใส่
อืมอืม
นี่คือความเป็นจริงแบบไม่เฟก <laughs> ดื้อกันจริงๆ
ทำไม
เอาแก้วมาใส่ เอาแก้วมาใส่
มันจะพัง
I got to make something.
ไหนเปิดเครื่องให้ดูสิ เปิดเครื่องให้หมุนหมุนหมุนดิ
เอาไข่ก็ได้
Yummy.
ไหนไม่มองไม่เห็น ไหนเปิดให้ดู
You good?
ไม่ยังไม่เสร็จนะ
ทำไม
แค่เราต้องหมุนอันนี้ก่อน
แล้วก่อนแล้วก่อน supaya แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนมักซิมิเลียน
Thank you.
เอาหันมาทางนี้สิ
Thank you.
Start
โอ้
โอ้
แต่มันมีไข่ ก็เอาไข่ใส่ มา
หมุนได้จริงนะ
บอกเรื่อง
ของเล่นเด็กสมัยนี้
I know. พยายาม
โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยังไม่จบเหรอ คลิปยาวแล้ว
แดง
นี่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายก่อน ทำดีๆสิ
บ๊ายบายค่ะ
แม็กซิม
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ